ของอาจารย์ประดิษฐ์ประสาททอง ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงละครร่วมสมัย พุทธศักราช 2565 ขอเชิญรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้เองค่ะ มีตาลุงท่าทางแปลกๆแต่งตัวคล้ายๆลิเกมาเดินป้วนเปี้ยนเวียนวนอยู่หน้าร้านของฉัน พอเจอกันทีไร แกก็จะบอกว่าตัวเองชื่ออัศวินออกนอนนอนนอนขี่ตะเข้อะไรประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยต่างพากันเรียกแกว่า
เคียง เบียดปวน ก่อกวนปวนประชา เสียงดังรือ ทั่วฟ้าตลอดตะลุยต้องมาไปโลกาลิเก คนเคียง เคียง เบียดวน ทาง ยังค้นหาความฝันอันไกลค่า ในโลกจินตนาในโลกาลิเก อันธพาลแต่ นามข้าหรือชื่อดอนกิโคเต้นักรบมาเทศแต่ว่ามันยาเขาราอยู่ไหนจะไปราบเจ ศัตรูหมู่อริอย่าคิดทีทา จะ ทางป้องกันโลกาไม่ให้ใครมายักพาโกเต
มีคำร่ำลือกันมากมายเกี่ยวกับผู้ชายที่ร่อนเร่เขาทำตัวเป็นคนบ้าคล้ายๆกับหมาจอมเปที่เคยเป็นนักธุรกิจเคยมีชีวิตที่สุขสมแต่กิจการนั้นล่มจมต้องจมตมมาเตร็ดเตร่พอหมดตัวหมดเนื้อให้เพื่อนฝูงก็ไม่เหลืออีกญาติโยมก็ห่างเหจึงเก็บตัวอยู่ในบ้านอ่านหนังสือกองโตจนร้อนจิตคิดมโนเรื่องโมเมเมเป็นอัศวินหัวร้อนเที่ยวรบรักสันดอนนามว่าดอนกิโฆเต้ขจัดความเหลื่อมล้ำสู้เพื่อความเป็นธรรมเพื่อดื่มด่ำกับความเท่แต่ลึกๆแล้วมีลมจากระบบการบำบัดจิตเวชชีวัดไม่จริงป่วยคนเป
บุพเพพา มาพบพ้อง แม่นวลน้องเดาเทีย
เรนู ฉันน่ะบอกลุงตั้งหลายครั้งหลายหนแล้วว่าฉันน่ะชื่อเรนู
ขอรับ แม่นางดาวเทีย
โอ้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 จะนวลจะมีอะไรก็เอาสิได้แล้วไอ้เปียก ครับเจ๊ เปียกเปิดร้านได้แล้ว
มาผ่านพบ ประสบพ้อง แม่นวลน้องเดาเสีย อย่าหนี หน้าให้ข้า ละเอียอย่าเหินอย่าห่างหันเห
ขอทางหน่อยเถอะคนจะไปทำมาหากินนะ นะคะโอ้ไอ้เปียกแกอย่าวางขวางทางเดินอย่างนั้นสิวะเดี๋ยวไอ้จ่ามันมาเห็นมันก็มาบอกว่าพวกผมมาปวดอะไรพวกเราอีก ไป นี่ลูก
จ๋า
ถามจริงๆเธอลุงไม่มีอะไรดีกว่านี้ทำแล้วได้ไงถึงมาป้วนเปี้ยนเวียนวนอยู่หน้าร้านทั้งวันเนี่ยฮะถามหน่อยลุงเนี่ยมาทำอะไรแถวนี้
ได้สิ มุ่งหมายจะมาท้าทายอธรรมไล่ความระยำทำได้ ไล่ล้างอวินร้อนรา ทั้งอันธพาลเสเพ
เจ๊
ไปไม่เป็น ทำให้มันติดวะ
มุ่งหมายจะมาฆ่ายักษ์ตัวใหญ่ ปราบปีศาจร้ายมันร้ายนัก
แล้วอยู่ไหนล่ะไอ้มังกรยักษ์อะ
นั่นไงมันเลื้อยมาโยเย ไอ้มังกรไฟเดี๋ยวมึงต้องตายด้วยมือไอ้มังกรไฟมึงต้องตายกับมือ ว้าย
แต่นางมันเธอ แม่
เออ
โอ้ยไปบวกเข้ากับรถเมล์ดีแล้วเขาเบรกทันไอ้กูตายที่ขายกันหมดเนี่ย โอ้ยมานี่เรียก เปิดร้านแล้วเข้าไปก่อน แล้วอย่าลืมนะปั๊มส้วมด้วยคนส้วมตันนะกูหักเงินมึงโอเคไปปั๊มส้วม ลุง เจอกันวันนี้ก็ดีแล้ว ฉันอยากจะมีเรื่องมาขอร้องหน่อย คือถ้าลุงจะมาเวียนวนอยู่หน้าร้านฉันทุกวันเนี่ยก็ ขออย่างหนึ่งเลยนะอย่าไปอวดให้แต่เยอะมันได้ไหม
แม่นางจะให้ข้าเนี้ยเพิกเฉยต่อความช่อฉนของขุนนางชั่วผู้นั้นฉันใดได้เล่า
จะเยอะมันก็แค่มาบอกว่าร้านฉันเนี่ยมันอะไรว่ามันผิดระเบียบผังเมืองอะไรอย่างนี้แหละ
ซึ่งแม่นางก็รู้อยู่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
มันจะเป็นเรื่องจริง หรือว่ามันเป็นเรื่องไม่จริง มันก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรไปกว่าว่ามันเป็นเรื่องของใครกันหรอก ฉันจะไม่เสียเวลาทำมาหากินไปสู้รบตบมือกับใครทั้งนั้นแค่เอาเงินยัดปากไปก็จบ
เอ๊ะ ไม้บางส้มหาไม่เจอ
ไปซื้อมา ไป
หากเราปล่อยให้ความช่อฉนเยี่ยงนี้ดำเนินต่อไป มันก็จะไม่ต่างอะไรกับที่เราปล่อยให้มะเร็งร้ายมันลุกลาม
รีโมทนี่ไงรีโมท โอ้ยตายแล้วนี่ลุงฟังฉันนะ โอ้ย เอ๊ะเมา แหววแหวว เอามันไปผัดหน้าหวีผมอะไรก็ได้ทำให้มันเป็นผู้เป็นคนหน่อยได้ไหมได้โอ้แขกจะมาอยู่แล้วนะไป ลุงฟังฉันนะในโลกนี้มันมีขี้ที่กองใหญ่เกินกว่ามือเล็กๆของฉันมันจะตามเช็ดตามล้างกวาดล้างให้มันสะอาดหมดจดได้
มือเล็กๆถ้ารวมกันหลายๆมือ ก็จะมีกำลังไม่แพ้มือใดๆทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดที่แม่นางจะต้องยำเกรงเกรงกลัว
กลัวสิ ลุงก็รู้ว่าโลกใบนี้มันมีอำนาจมืดที่ยิ่งใหญ่กว่าเราอยู่เต็มไปหมด
หากเราไม่แสดงความกลัวออกมาแล้วไซ ปีศาจร้ายหน้าไหนก็ไม่อาจจะกล้ำกลายเราได้
นี่แล้วถ้าวันนี้ลุงไม่มีธุระปะปังอะไรกับฉันแล้วนะคะ ดิฉันอยากจะเชิญให้ลุงเสด็จออกจากหน้าร้านฉันไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ราตรีนี้ ข้าจะขอยืนยามอยู่ที่หน้าปราสาทแห่งนี้ จนกระทั่งรุ่งสาง เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีปีศาจหน้าไหนวกกลับมากล้ำกลายแม่นางได้อีก
เอาที่สบายใจเลยค่ะ
แล้วหากไม่เป็นการรบกวนแม่นางจนเกินไป ข้ามีเรื่องจะขอร้อง
จะขออะไร
จะนับเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตถ้าหากแม่นางจะกรุณาแต่งตั้งข้าให้เป็นอัศวินตามขนบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ด้วย ดาบเล่มนี้
ลุงเอาไปแล้วเนี่ยคุณฟังนะ
มึงไม่เปิดร้านไปสั่งน้ำแข็งก่อนก็ได้แต่เอาไป เอาเข้าไปให้ไปเร็วเร็วเร็ว ลูกฟังฉันนะ อีฉันเนี่ยมันก็แค่ คนทำมาหากินธรรมดาธรรมดาที่หากินกับมนุษย์เพศผู้เท่านั้นแหละ ไม่ได้มีกงมีเกียรติความสำคัญศักดิ์ศรีอะไรมากไปกว่าใครหรอก
ทุกบุรุษและสตรีย่อมมีเกียรติ ขอแค่เราตระหนักในเกียรติของกันและกัน
แล้วต้องทำไงอ่ะ
แม่นางก็แค่ประกาศเกียรติคุณของข้านะแล้วก็ ประดาบเล่มนี้ลงบนบ่าข้างซ้ายข้างขวาของข้าเป็นอันเสร็จพิธี
ง่ายๆเลยเอา ได้ นะ ประกาศ ไงนะ ไป เนาะพวกนี้ ข้าขอ ประกาศ ว่า แต่ชื่ออะไรนะคะ
ดอนกิโคเต้แห่งลามันชา
ข้าขอประกาศว่า ท่านดอนคิโฮเต้แห่งลามันชาได้พิสูจน์ความแกร่งกล้าที่ควรค่าแก่การยกย่องด้วยการประลองยุทธผ่านพยันตรายนานับประการ และณบัดนี้ ข้าขอขนานนามตามประสงค์ว่าอัศวินแห่งโรงลิเก อะไรอีกล่ะ
ข้าจะขอความเมตตาขอดาบฟ้าฟื้นลงยันประจันบานเล่มนั้น ไว้เป็นอาวุธคู่กายจะได้หรือไม่
ได้
ขอบใจแม่นายยิ่งนัก นับจากนี้ข้าจะขอพลีกายรับใช้ ด้วยเกียรติอันสูงสุดของอัศวินที่แต่งตั้งโดยแม่นางดาวิซีเนียผู้สูงศักดิ์
ไปทำงานจ้าไปทำงานร้านจะเปิดแล้ว ไปก่อนไปก่อน แข่งแล้วว่า โอ้ย พี่ลง ฉันขอสักทีได้ไหมลุงช่วยมองเห็นฉัน เป็น ฉันอย่างที่ฉันเป็นจริงๆสักครั้งหนึ่งจะได้ไหม
ข้ามองเห็นสตรี ที่ชายทุกคน พร้อมจะพลีกายให้ แล้วก็เทิดทูนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้เหล่าร้ายเพื่อให้ได้มาซึ่งความยุติธรรม
นี่ ฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่งเถอะ ลุงไปท่านอัศวินเนาะ นั่งลงนั่งลงนั่งนั่งคุยกันสบายสบาย อ่ะ ท่านอัศวิน ได้สละทิ้งชีวิตอันผาสุกใน คฤหาสน์ คนดี ได้สละทิ้งชีวิตอันผาสุกในคฤหาสน์หลังโตเพื่อมาล่องเร่อยู่ใน ที่ริมถนนอย่างเงี้ยอย่างที่ฉันเนี่ย เพื่อตามหาความยุติธรรมที่ไม่มีอยู่จริงทำไมกันหรอ
ไม่มีจริง โน่น
ดูไหน
โน่นไง
ไหน
นางนวลบินทวนสายลม ตา
นางนวลอะไรคะ นั่นเขาเรียกว่ารถไฟฟ้า
บิ นลับ ตัดฟ้า มุ่งหาฝัน
ฝันหน้าฝันรออะไรกัน
แดดแรงลมกล้า จะฝ่าฟัน
เอาเลยจ้า อยากฝ่าก็ฝ่าเลย
มุ่งมั่นอุทิศ ชีวิตวาย
วุ่นวายเลยเหรอใช่แล้วยังไงต่อ
แม้ไม่พบ อะไร ที่ปลายทางไม่ยิงโยนอ่อนล้า ศรัทธาสลาย จะกางปีกโบก บินต่อไป เพราะนิยามความฝัน คือได้บิน
มีความสุขมาดูมหรสพมาดูมหรสพ ไม่มีงานมีการทำกันเหรอ จ้า รอไปจ้ารอไปเนาะเดี๋ยว ไปก่อน อุ้ยตายแล้วคนพวกนี้เลี้ยงไปไม่รู้จะเลี้ยงยังไง เฮ้ย นี่ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีอยู่จริงเนี่ยก็ยังจะไปเนี่ยนะ
เหตุใดแม่นางถึงคิดว่ามันไม่มีจริง
ก็เพราะว่ามันไม่มีอยู่จริงเลยค่ะนี่ชีวิตของท่านอัศวินอาจจะมีความสุขในโลกสวยๆที่เต็มไปด้วยดอกลาเวนเดอร์บานอยู่ในท้องทุ่งรอบตัวท่านแต่ชีวิตของอีฉันเนี่ยนะคะชีวิตของอีฉันมีแต่ ดอกเบี้ยที่มันพร้อมจะบานสะพรั่งอยู่ทุกรอบแล้วก็ร้านที่มันกำลังจะโดนสั่งปิดแล้วก็อำนาจเหนือกฎหมายที่มันกดหัวอีฉันอยู่ทุกเมื่อ ไอ้ความยุติธรรมที่ท่านอัศวินตามหาอยู่อีฉันขอถามจริงๆค่ะมันอยู่ที่ไหนล่ะคะ
นั่งก่อนจ้ะ นั่งเนาะ เหนื่อย เงียบก็เป็น พอนั่งเรียบร้อยแล้ว หลับตาสิ แล้วแม่นางจะเห็น
แหกตาอยู่อย่างเงี้ยยังไม่เห็นเลยจะให้หลับตาเพื่อ
หลับตาเธอแม่นาง สิ่งใด จะมี อยู่ที่ใจ เลือนรางซ่อนเร้น กลับเห็นกระจ่าง ด้วยใจ ความทุกข์ ไม่ได้ล่องลอยลิบไกล เจือจางในลมหายใจ สัมผัสได้ ด้วยจินตนา ข้าเชื่อและฝัน มุ่งมั่นจะใฝ่ เด็ดดาววาบไหว ใส่ในสองมือ ของข้า ด้วยใจกล้าหาญเหล่าพานไพรีปีชา ความเลวชั่วร้ายนานา ไม่อาจมาขวางหน้าข้าได้ จะตายกี่ครั้ง ก็ยังไม่คิดวางฝัน จะภักดีมัน ไม่มีวันเสื่อม จะฟ้าดวงดาวกลางดาวดวงพระจันทร์ สาดแสง สวัย ส่องให้มองเห็น โลกาตอนนี้ ว่าชีวิตมันเป็นอย่างนี้ จะยากจะเย็น เพียงไหนจะไม่หยุดหวั่น จะมืดมัวมิด สิ้นแสงอาทิตย์บดบัง จะเติมเปลวไฟ ให้ กระจ่าง ใน หัวใจ ฉัน
เจ๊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 อะไรอีก
ส้วมตันแล้วเนี่ย
โอ๊ยกูจะบ้า ไหน
นี่นะครับการแสดงชุดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งการแสดงที่ทั้งเรื่องของใช้ละครเวทีแล้วก็ลิเกไปพร้อมกันด้วยขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นการแสดงที่แปลกใหม่แล้วก็ตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยได้รับชมการแสดงแบบนี้นะคะ
ถูกต้องครับก็
สวยงามมากๆเลยค่ะ
เป็นการบอกเล่าเรื่องราว